ดีครับทุกคนสวัสดีนะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ดู EP 2 ต่อนะฮะที่ผมสร้างเล้าหมูนะฮะ คลิปที่แล้วเป็น EP 1นะฮะวันนี้ก็มาต่อ EP 2นะฮะ EP 2นี่ก็ผมก็จะย้ายหมูลูกหมูของผม2ตัวจะย้ายเข้าบ้างใหม่นะฮะทุกคนนี่ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้างเก่านะ ตอนนี้พาหมูเข้ามาอยู่บ้างใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนดู
Wow.
เป็นยังไงครับลูกพ่ออยู่บ้างใหม่สบายดีไหม เป็นยังไงครับโอ้โหดูนะฮะ อยู่บ้างใหม่แล้วสบายนะฮะทุกคน นี่นะฮะบ้างหมู เล้าหมูใหม่ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน ตอนนี้ก็จะพาทุกคนกลับไปดูปลาดุแล้วก็ กบนะฮะทุกคน กบผมก็เลี้ยง 5-6 ตัวนะฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ แล้วนี่ดูไก่ก่อนนะฮะ ไก่พันธุ์เนื้อนะฮะทุกคนนี่ ไก่พันธุ์เนื้อของผมนะฮะผมเลี้ยงอยู่ ประมาณ2 อาทิตย์นะฮะนี่2 อาทิตย์กว่าๆนะฮะโตประมาณนี้แล้วนะฮะทุกคน ดูนะฮะไก่พันธุ์เนื้อของผมนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่19 ตัวนะฮะทุกคน ตายไปแล้ว6 ตัว เหลือแค่19 ตัวนะฮะโอ้โหสวยงามมากนะฮะทุกตัวนะฮะ ดูนะฮะให้กินอาหารนะฮะ ผมมาเทให้อาหารตลอดเวลานะฮะทุกคนถ้าหมดผมก็มาเทใส่นะฮะ นี่ครับน้ำดึงก็ต้องมีตลอดเวลานะฮะว่าถ้าไม่ได้กิน น้ำก็มันอยู่ไม่ได้นะฮะทุกคน เรา ต้องดูแลเอาใจใส่มันก็เหมือนมนุษย์เหมือนคนนี่แหละนะฮะทุกคน ตัวอะไรก็ช่างเถอะถ้ามันมีหัวใจมันก็เหมือนคนเรานี่แหละ นะ นี่นะฮะทุกคน นี่ สวยงามมากนะฮะทุกคนทุกตัวก็สวยน่ารักนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ปลาดุต่อนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบ่อ กบแล้วก็บ่อปลานะฮะ บ่อนี้ครับเลี้ยงกบนะฮะทุกคน เลี้ยงกบ นี่บ่อนี้ก็เลี้ยงปลาดุนะฮะ ปลาดุนี่ก็ผมก็เลี้ยงพร้อมกับไก่นะฮะประมาณ2 อาทิตย์นะฮะ นี่ เลี้ยงอยู่ ไม่กี่ตัวนะฮะทุกคน เอามาประมาณ100ตัวนะฮะเอามา100ตัวตัวละ4 บาทนะฮะทุกคน ผมไปซื้อตอนนั้นตัวละ4 บาท100ตัวตอนนี้เหลือแค่40 กว่าตัวนะ เพราะมันตายนะ ตายมันก็ไปนะครับทุกคน ไปซื้อที่เชียงใหม่ ตายหลายตัวเลยนะฮะทุกคน นี่ครับทุกคน กบ นี่นะฮะ นี่ตัวผู้นะฮะทุกคน ตัวนี้ก็ เป็นตัวผู้ ตัวนี้ฮะทุกคนตัวเมียนะฮะ นี่ท้องแล้วนะฮะทุกคน ท้องสักใหญ่เลยนะฮะทุกคนเนี่ย มีแค่6 ตัวนะฮะทุกคน ไปซื้อมา นี่ก็ตัวผู้นะฮะตัวผู้ ตัวเมีย2 ตัวตัวผู้4 ตัวนะฮะทุกคน เขาแถมมาให้2 ตัวตัวผู้นะฮะ นี่ มีแค่นี้นะฮะทุกคน เดี๋ยว ตอนเย็นเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแพะของผมอีกทีหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ ผมก็สร้างโรง ตอนนี้ก็ได้ มี400 กว่าก้อนนะฮะ ซื้อมา ตอนแรกผมซื้อมา500ก้อนนะเขาซื้อผมก็เลยขายให้เขานะฮะทุกคน เขาอยากจะเลี้ยง ได้กินทุกวันนะ ตอนนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ นี่นะครับทุกคนชีวิตกิจประจำวันของผมก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนช่วงบ่ายประมาณ5-6 โมงนะฮะ5 โมงกว่าๆก็ ผมก็ต้องไปหาแพะนะฮะไป ให้แพะเข้าที่เข้าทางนะฮะให้เข้าไปนอนที่เป็นที่เป็นทางนะฮะทุกคนตอนนี้ก็ผมมากับหลานชายคนหนึ่งนะฮะ มาดูแพะนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปหาแพะของผมนะฮะแพะของผมมีทั้งหมด8 ตัวนะฮะรวมตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะมี8 ตัวนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ผมขายไปแล้วนะฮะทุกคน9 ตัวนะฮะ เมื่อวันก่อนนี้ผมมีประมาณ10 กว่าตัวนะฮะตอนนี้เหลือแค่8 ตัวนะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะฮะ นี่นะฮะทุกคนมาดูแพะกันนะฮะทุกคนแพะของผมนะฮะทุกคน วันนี้ก็ พาทุกคนมาดูธุรกิจส่วนตัวงานอาชีพเสริมนะฮะงานทุกอย่างของผมนะฮะพาทุกคนมาดูกันวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตามากเลยนะฮะทุกคน ทุกอย่างเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะชีวิตของผมก็เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายนะฮะกินง่ายนะฮะ นี่นะฮะมาดูแพะ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะฮะทุกคน อันนี้ของคนอื่นนะฮะ คนบ้านเดียวกันนี่แหละนะฮะทุกคน แพะของ อยู่บนโน่นนะฮะทุกคน อยู่บนเขาโน่นนะฮะ แพะพื้นบ้านก็จะประมาณนี้นะทุกคน พาทุกคนไปดูของผมนะฮะ นี่นะครับทุกคนแพะของผมก็ มีเท่านี้นะฮะตอนเย็นมาผมก็มา ดูแพะมาทุกวันนะฮะเช้าเย็นนะฮะตอนเช้าก็เราก็มาปล่อย ตอนเย็นเราก็ นี่นะฮะทุกคน ผมใช้ชีวิตแบบนี้ก็ทุกวันนะฮะทุกวันทุกวันเลยนะฮะทุกคน ตอนเช้ามาผมก็มาปล่อยแพะตอนเย็นผมก็มา ให้กลับไปนอน ที่โรงเรือนะฮะทุกคนโรงเรือแพะนะฮะ ตอนเย็นมาผมก็มาหาทุกวันนะฮะทุกวันใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันทุกวันนะฮะ ในตอนเย็น ถ้าผมกลับบ้านก็ผมก็ต้องกลับไปเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอยู่นะฮะเลี้ยงกบใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันนะฮะทุกคน เดี๋ยวทุกคนมาดูกันนะครับแพะของผมนะฮะ นี่นะฮะทุกคน ลูกแพะนะฮะ ลูกแพะของผมก็มี4ตัวนะฮะแม่ ตัวเมียตัวแม่นะฮะมี3ตัว แล้วก็ตัวผู้1ตัวแล้วก็ ลูก4ตัวนี่นะฮะทุกคน กิโลมีกิโลมี แล้วหนูกินนอนได้จุดไหนที่ กินนอนแต่จุดไหน กินนอนกินเต้าไหนกิโลมี เนี่ย นี่นะฮะทุกคนรูปแพะนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะทุกคน กิโลมีกิโลมีน้องมาวะ กิโลมี นี่นะฮะทุกคนพาแพะกลับมาที่โรงเรือแพะแล้วนะฮะทุกคนนี่นะครับผมสร้างมา อันนี้ก็ที่ผมปลูก ข้าวโพดอะไรทุกต่างๆนะฮะแพะกินหมดแล้วนะฮะทุกคน ผมให้มันกินหมดแล้วนะฮะ พอดีว่าช่วงนี้ก็น้ำไม่ค่อยมีนะฮะทุกคน ที่จริงน้ำมันมีนะฮะท่อน้ำมันเสียนะฮะทุกคน รถแมคโครรถใหญ่มา เหยียบแล้วก็ท่อมันแตกนะฮะทุกคนแล้วก็ ปล่อยน้ำไม่ได้นะฮะ ที่จริงเนี่ยผมปลูกข้าวโพดยังได้เลยนะฮะทุกคน ท่อน้ำมันแตกก็เลยเราก็ปล่อยน้ำไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะลงเรือแพะของผมก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคน ผมสร้างมันง่ายๆนะฮะ ต้นทุนก็ไม่เสียเยอะนะฮะทุกคน ก็ท้องนะฮะทุกคนใกล้จะคลอดลูกแล้วนะฮะทุกคนอีกไม่กี่วันก็น่าจะคลอดแล้วนะฮะทุกคน ก็ตัวนี้ก็ตัวผู้นะฮะ
การก็ จือรอ
แล้วก็ตัวนี้ก็ลูกนะฮะ4ตัวนะฮะ ลูกน้อยมี4ตัวนะฮะนี่นะฮะตัวสีน้ำตาลนี่ก็ลูก2ตัวนะฮะทุกคน ตัว แม่ตัวนี้ก็ลูก2ตัวนี้นะฮะทุกคน2ตัวนี้ก็แม่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ยังไม่คลอดนะฮะทุกคนใกล้จะคลอดแล้วนะฮะ แม่ตัวนี้ก็ลูกตัวนี้นะฮะตัวผู้ตัวนี้นะฮะลูกมันก็โตแล้วนะฮะตอนนี้กำลังท้องนะฮะ กำลังท้องกำลังจะคลอดลูกพอดีนะฮะ อีกไม่กี่วันก็น่าจะคลอดนะฮะทุกคนนี่ฮะ ตอนนี้นะฮะทุกคนผมจะมัดไว้นะฮะ ทุกวันนะฮะผมก็มัดไว้อย่างนี้ตลอดนะฮะ เดี๋ยวว่า ไปเลย นี่นะฮะทุกคนผมก็มัดไว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคน มาดู ว่าในกระบอกไม้ไผ่นี้นะฮะผม ใส่อะไรนะฮะผมก็ใส่เกลือตามปกตินะฮะทุกคน นี่นะฮะผมใส่เกลือนะฮะทุกคน แล้วก็ สองอันนะฮะผมใส่เกลือ ให้แพะเลียนะฮะแล้วก็อันนี้นะฮะทุกคน นี่ก็บำรุงนะฮะบำรุงเนื้อบำรุงอะไรต่างๆนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะผมเรียกไม่ถูกนะฮะ ผมซื้อมา กล่องละ65 บาทนะฮะเขามาขายที่นี่นะฮะ65 บาทแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะทุกคนแพะกินทุกวันนะฮะทุกคนนี่นะฮะ กิน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะทุกคนเพื่อทำคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณครับ